มันตกมีหลายบ้านแน่ยี่สิ มันตกหลายบ้านแน่ยี่สิ เพื่อผมมาตรวจสอบ เนี่ยแขกว่าอย่างหลายแต่เดี๋ยวเขาไว้จัดการจัดงาน เออ ไม่ได้จัดงาน มาร่วมพิธี ระลึกนึกถึง วันของพ่อแม่พัดพรากจากลูกจากหลานไปถึงตัว มาร่วมกันจิตหอดจิตถึง ก็ถือว่าเป็นอย่างตัวสามัคคีคิดฮอดธรรมดาก็คิดฮอดอยู่ อยู่ไสก็ได้ก็คือได้เฮ็ดได้ทำได้แต่ก็บ่คือได้มาสถานที่ ผู้ใดก็ว่าถิ่มตัวสถานที่ บ้านเกิดเมืองน้อง <coughs> กุดใจแห่แพ้ใจบือ <coughs> พืชว่าอ้อมตัวคำโบราณ มันก็ถิ่มบ่ได้แล้วเห็นมาเห็นมาหู้ อ่ามีอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปแน่ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามอาการแล้ว เห็นมาห้ามยังไง <coughs> ที่คนว่าเข้าใจเรื่องห้ามประกันชุมมือเนี่ยห้ามเรื่องความจริงของพระพุทธเจ้าเด้ พระพุทธเจ้ามันมาโปรดโลกเลยโปรดอยู่ในพระไตรปิฎกบ่มีคนใส่ใจเบิ่ง บ่มีคนใส่ใจทองใจใจอ่านแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ มันก็แสดงความจริงให้โลกเห็นมีประเทศใดที่ว่าเป็น ว่าได้เห็นความจริงของพระพุทธเจ้ากันยกเว้นเฉพาะผู้บ่มีปัญญาเด้ กันผู้มีปัญญาก็เห็นแหละ เห็นจริงตามเหตุผลของพระเจ้าสังขารร่างกาย นั่นไม่ใช่ของเราของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ไปก่อนแล้ว เอาอะไรไปด้วย ผมเส้นหนึ่งก็เอาไปด้วยไม่ได้เขาใส่ปากให้ วันหลังไปเก็บอัฐิก็ขอกลับคืนอีกได้ตรงไหน เล็บมือเล็บหนึ่งก็ไม่ได้ไปด้วยผมเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ไปด้วย ที่จะไปได้ด้วยก็บุญ ปุญญานิปรโลกัสมิงถ้าไม่มีบุญก็บาปปรโลกัสมิงบาปเป็นยังไงล่ะ ไม่ได้ดูใจก็ไม่รู้ว่าบาปมันเป็นยังไงไปดูแต่ของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่บางคนนะเกิดมาอาจจะไม่ดูก็มีนะ ไม่ได้ดูใจอ่ะ งานที่ไหนที่ไหนแจกสองสามปีมาแล้วอยู่ในเสื้อ นั่นแหละให้ดูใจให้รักษาใจให้เลี้ยงใจให้แต่งใจ ใจแก่ไม่เป็นเจ็บไม่เป็นตายไม่เป็น แต่ไม่พากันดู ฟังดูสิวันนี้ได้ดูหรือยัง นับแต่ตื่นตื่นมาได้ดูบ้างไหม ไปดูอะไรล่ะสิถ้าไม่ดูใจไม่ดูบุญก็ไปดูแต่บาปนั่นแหละ บาปอยู่ตรงไหนฉันอยากสวยงามฉันอยากร่ำรวยไม่ใช่เหรอ ห้ามไม่ได้หรอก ห้ามตัวบูดตัวเน่าตัวแข้วไม่ตัวแก่ไม่ให้แก่ไม่ให้เก็บไม่ให้ตาย มีโรงพยาบาลแห่งเดียวที่ห้ามได้คือโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้า นั่นถ้าทำได้นะ ถ้าดูได้ถ้ารู้ได้ถ้าเห็นได้ตามความจริงของพระพุทธเจ้าพระเจ้าดูอะไรรู้ลม อานาปานุสตินั่นคำเดียวแค่นั้น มันยากมันง่ายถึงอย่างนั้นนะแต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าธรรมที่เราตถาคตได้ตรัสรู้คืออานาปานุสติแต่ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ ฟังดูสิเราเป็นคนไหมเป็นคนธรรมดาหรือคนพิเศษ ที่ไหนที่ไหนคนพิเศษอ่ะนู่นอยู่ชั้นบนนั่น มันพิเศษคือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ นี่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหมคนธรรมดาแต่ศีลห้ายังไม่มีเลยยุ่งกันทุกวันก็เพราะไม่ใช่มีไม่มีศีลห้าหรือโรคอะไรสุราสุรา จับได้ รถชนกันเป็นอะไรเมาสุรา ฆ่ากันทะเลาะกันเพราะอะไรเมาสุราฆ่าพ่อฆ่าแม่ เมายาบ้า ฆ่าพี่ฆ่าน้อง ฮะ ของไม่จริงทำไมทำได้บาปทำไมทำได้บุญทำไมทำไม่ได้ นั่น ใจหยาบใจหนา แต่พระเจ้าจึงบอกไว้แล้วยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ คนพิเศษนะถ้าไม่ใช่ธรรมดาก็ต้องคนพิเศษพิเศษก็อย่างนั้นแหละ ต้องเข้าใจเรื่องพระเจ้าพระสงฆ์ก็เข้าใจเน้นหนักเรื่องการทำบุญพาญาติโยมทำบุญ อย่าไปสอนแต่เอาข้าวต้มขนมมาให้พระยุ่ง สังฆทานโยมมาทำถวายสังฆทานจุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานตรวจน้ำโยม ไหนล่ะบอกโยมทำบุญแล้วโยมไม่บอกทำบุญก็ไม่รู้ ขนแต่ข้าวต้มขนม นะถวายหลวงปู่ถวายน้ำหลวงปู่ถวายธูปเทียนหลวงปู่ถวายพวงมาลัยหลวงปู่ มือไปทำอะไรเอาดอกไม้มาไหว้พระทำไม พระพุทธเจ้าสอนให้เอามือไม่ใช่เอาดอกไม้มาถวายพระ ไม่ใช่ให้เอาธูปเอาเทียนมาถวายพระ พระพุทธเจ้ามีประวัติอยู่ที่ไหนจุดธูปจุดเทียนนั่งสมาธิภาวนา ฮะ บูชาดอกไม้ที่ไหน มีแต่เป็นโรคทั้งนั้น ไม่เข้าใจนั่นแหละทำอะไรคำนึงถึงความได้ อย่าคำนึงไหนให้คำนึงถึงความเสีย ได้คำนึงบ้างไหมถ้าคำนึงทำไมมียุ่งเห็นไหมเรามีไว้ที่นี่ไม่ใช่ยกยอว่าปั้นติฉินนินทาที่นู่นที่นี่พูดตามหลักเหตุผล มีไหม เชิงดอกไม้เชิงธูปเชิงเทียน แสงเทียนส่องตาแสงปัญญาส่องใจถ้าจุดธูปจุดเทียนเห็นแต่วันนิพพานหลวงปู่ไม่ต้องบวชแล้ว สึกออกไปจุดธูปจุดเทียนหาตรวจน้ำเอา เข้าใจไหม ไม่ใช่น้อยๆรูปนะนี่ ถ้ารู้ทำคำสั่งสอนของพระเจ้าเป็นแน่นหนักคำนี้ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะแยะ สวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นเวลานั่งสมาธิไม่ทำ สวดมนต์เยอะๆสวดเป็นคำของพระพุทธเจ้าสวดเท่าไหร่ก็ได้หมดท่องเท่าไหร่ก็ได้หมดนั่นแหละ แต่ทำได้ไหม ลมหายใจก็ออกอานาปานสติพุทโธพุทโธพุทโธ นั่นพูดได้แต่ทำเห็นพุทโธไหม ไม่เด่นชัดหรอกพุทโธก็ไม่เด่นชัดเหมือนลมหรอก มันประกันได้เลยล่ะเห็นลมชัดๆนั่นถ้าไม่เห็นลมเราก็รู้ว่าไม่เห็นลมนั่นเผลอสติแล้วเออพุทโธพุทโธเรื่องปากพูดเสียงพุทโธอยู่แต่ใจนิ่งไหม แต่ลมเนี่ยประกันได้เลยนั่น ถ้าเผลอนิดหน่อยไม่เห็นลมนั่น มันเครื่องประกันนั่นแหละวัคซีนอันเลิศอันประเสริฐวัคซีนของพระพุทธเจ้า สู้ได้ โควิดกี่สายพันธุ์เข้าไม่ถึงใจหรอก มันถึงแต่ของบูดของเน่านี่แหละ ก็ของของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่มันจำมันก็รองรับเครื่อง โควิด นั่น มีกี่สายพันธุ์เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เข้าถึงพุทตัวนี้แหละตัวบูดตัวเน่าตัวเฒ่าตัวแก่แต่ไม่เข้าถึงใจหรอกเอา วัดลงไปสิวัคซีนของพระเจ้าลองวัดลงไปที่ทำลงไปที่ฉีดลงไปที่มีปัญหาตรงไหนพิสูจน์ได้เลย ฮะดูตลอดวันดูตลอดชีวิตเอา เข้าไม่ถึงหรอก โควิดกี่สายพันธุ์ ถึงแต่ของบูดของเน่าถึงแต่ของเฒ่าของแก่ เรามีหน้าที่เกิดแล้วแก่แก่ ป่วยตาย ตื่นก็ตายตื่นตุมเฮ้ยเมืองไทยเมืองพุทธทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เน้นหนักเรื่องการปฏิบัติธรรมเน้นหนักเรื่องรักษาศีล อยากให้หายปิดโรงงานสุรา เข้าวัดเข้าว่าจำศีลเจริญเมตตาภาวนาวันศีลวันพระวันของพระเจ้าทรงหาศีลหาธรรมมาสอนคน และก็สอนคนที่มีชีวิตเราเป็นคนไหมเรามีชีวิตไหม ไม่ใช่สอนให้ตายตายแล้วจึงได้เห็นศีลเห็นธรรมเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานนะ ถ้ามีปัญญานะสอนให้คนมี ชีวิตอยู่ให้ดูนั่นให้ดูให้เห็นให้รู้ถ้าดูก็เห็นก็รู้ดูสวรรค์ในอกนรกในใจ นั่น ใจทุกดวงอยากเกิดมาดูสวรรค์อยากเกิดมาทำบุญ นั่น พอมีร่างกายก็ลืมแล้วทีนี้ ฮะประภัสรังจิตตังย่ำอยู่บ่อยๆเคยพูดอยู่บ่อยๆประภัสรังจิตตังคือจิตใจทุกดวงมันเป็นใสสะอาดมันเป็นพระสัตประภัสสอนประภัสรังคือประภัสสอน ฮะมีแต่ใจอย่างเดียวไม่มีร่างกายเห็นไหมสะอาดไหม ไม่มีมลทิน นั่น <laughs> พอได้มาเกิดแล้วโอ้ยภูมิใจอยู่ในครรภ์ นั่นแต่พอมีร่างกายเริ่มละเริ่มลืมไปนะทีนี้ เริ่มลืมเจตนาลืมไปลืมไปถึงเก้าเดือนออกมานี่ เห็นไหมคลอดออกมาเราเป็นยังไงเห็นไหมเคยดูใจไหมเจตนาตั้งใจใจไว้ได้ไหมเห็นไหมทำไหม นั่นพระลาหาเวปัญจขันธาเพราะมีขันธ์ทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรส ดินน้ำดินลมดินไฟธาตุใจธาตุรูปเนี่ยเรียกว่า พระลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าตัวนี้เป็นภาภาระอันหนักหนักหรือเบาถามใจตนเอง ว่าเราเกิดมานั่นถึงกับลืมจะไปเห็นตอนไหน จะไปเห็นเวลาเสียชีวิตแล้วโอ้ลืมลืมโอ้ยลืมลืมตั้งอกตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำมาทำบุญบ่ได้ทำเลย มันค่าของบูดของเนา ห่วงน้ำของบูดของเนา บ่อยากให้เฒ่าบ่อยากให้แก่ หาแนวปกปิดไว้วุ่นวุ่นโฆษณาหา ยาประเภทนั้นไม่เฒ่าไม่แก่ยาประเภทนี้ไม่เฒ่าไม่แก่เครื่องสำอางอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่เหี่ยวไม่ย่าน น้ำได้เด้อ มัดไว้มัดไว้เท่าไหร่มันก็เหี่ยวเขาแก่อยู่ก็เก่า นั่นความจริงของเรามันมีอย่างนั้นความตายของเรามันเที่ยงแล้วหรือพูดเล่นหรอพูดแล้วไม่เห็นก็จะดูใจดิไม่ดูใจไม่เห็นหรอก ตัวที่จะเห็นก็คือใจนั่นจะไปเห็นน่ะมันไม่ใช่ตานะตานี่ตามอนรกนี่ตาเราดูนี่เอาเห็นอะไรเอา เห็นไหมสวรรค์น่ะ ต้องให้ใจนั่นน่ะจึงจะเห็นจะรู้ ตานี่ตาเห็นอะไรนรกฉันอยากร่ำรวยนั่น ฉันอยากสวยงามนั่นเห็นไหม มีไหมอยากเห็นสวรรค์น่ะ ฮะ ก็ไม่ดูจะรู้เห็นเป็นยังไงว่าสวรรค์เป็นรสชาติของสวรรค์เป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงรสชาติของสวรรค์เป็นยังไงฮะ ถาม ใจของเราแหละ ถ้าเรามีความสุขก็เห็นสวรรค์สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นคำของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความวุ่นวายไม่มีนั่น พระพุทธเจ้าตัดสินบอกไปหมดแล้วคนเราชอบยุ่งชอบวุ่นวายนั่น นี่แต่เรื่องยุ่งยุ่งตัวเหตุกันทำกัน บอกแล้วตั้งแต่มือเขาพรรษาตัว ถ้าเข้าวัดทำบุญคือ อธิษฐานจิตใจตั้งสัจจะได้คำเดียวในพรรษานี่คือ เข้าวัดไม่พูด นั่น ถ้าไม่พูดจะทำไงเราก็เลยตั้งใจดูลมหายใจเข้าออกตัวเพราะไม่ไม่มีโอกาสจะไปปรุงแต่งเรื่องที่พูดที่คุยเด้ ก็ปรุงแต่งเรื่องตะเกียบอะไรติดว่าได้พูดแต่คุยเอาดูลมหายใจเข้าออกนั่นเห็นบ่ล่ะ นั่น สัจจะตัวเด็ดเดียวดิพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะสัจจะนะ ปฏิบัติมาหกปีไม่เคยตั้งสัจจะนั่นวันที่ได้เสี่ยงทายแล้ว <coughs> ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ตั้งสัจจะละทีนี้โอ้เราปฏิบัติมาไม่เคยตั้งสัจจะนะวันนี้เราตั้งสัจจะคือถ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าวันนี้ไม่ ลุกหนีไปไหนจะนั่งอยู่ที่เดียวนั่น <coughs> ในต้น พระศรีมหาโพธิ์เนี่ย เรียกว่าสถานที่นั่งของพระเจ้าพระแท่นวัชระอาสน์เนี่ย ที่นั่งของผู้ใจเพชรใจเพชรนะใจของพระเจ้า ใจเพชรจึงตัดกิเลสได้ <laughs> ใจหยาบหนาสาโหดที่ตัดไม่ได้หรอก มีแต่ นรกเต็มหัวใจจะไปตัดอะไร ฮะเอาถามเข้าไปเลยที่ร่ำรวยสองข้อนี่แหละ สวยงาม นั่น หาให้เจอว่ามันเป็นมรดกจริงไหม ถ้าหนังทั้งทั้งที่ไหนไหนเขาก็อยากจะร่ำรวยกับอยากสวยงามปรารถนาอยากร่ำรวยปรารถนาอยากสวยงามมีแต่ปรารถนาเอามรดก มีปรารถนาไหมไปสู่มรรคผลนิพพานไม่มาเกิดอีกนั่นทั้งปรารถนาด้วยก็ทำเอาอีกที่ ไม่ใช่จะปรารถนาที่ทำเอาสิดูเอาสิ ทำยังไงดูลมหายใจเข้าออกนั่นได้ซื้อตรงไหน วุ่นวายตรงไหนแบกหนักตรงไหน จะหาอะไรยิ่งง่ายเท่าพระพุทธเจ้าสอนเรา หาอะไรง่ายเท่ากับพระเจ้าก็ได้ตรัสรู้เรา ถ้ามี <laughs> สติปัญญาก็มีแค่นั้นแหละ นะ ให้พยายามเน้นหนักตามคำที่เราไปสวดสักบังสกุลน่ะนะ รีบเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึงถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วแกเสียที ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ที่เดียว นั่นเฮ็ดเอาเต้ <laughs> ยารักษาโรคก็ต้องไปค่อยกับประเทศชาติบ้านเมืองรัฐบาลหรอก เสียพระพุทธเจ้าโลด ฉีดมันลงไป ลมหายใจเข้าออก ฉีดได้ตลอดมือตลอดคืนบ่มีปัญหา อ๋อปืนยิงบ่ถือดอกลมหายใจเข้าออก ดาบ เข้าไปไหนคมไปไหนก็ฟันบ่ถือดอกลมหายใจเข้าออก นี่ไปย่านนี่หนังเอา ความจริงมีอยู่แล้วก็จะเห็นว่าแต่มันก็เป็นตัวหน้าที่ของนี่ ขากันวุ่นก็เพราะก็ห่วงกันยึดถือกันหายาก็ได้หาเตียงก็ได้หา หมอก็ได้ หลายต่อหลายแล้วโอ้ยเมื่อเช้าว่าจันบุญยังว่าอยู่อีกสิบกว่าปีคนไทยที่ตายไปเครื่องประเทศ นั่นเห็นบ่คนเกิดมีแต่คนคิดมึงดู มือหนึ่งแล้ววันนี้ตายมือนึงเท่าไหร่แล้วนี่หยุดลงไป ลดลงไป มันว่าวัคซีนดีคือเอามาฉีดหลายแล้วคือไม่เพิ่มเขาเพิ่มเขาเยอะหล่ะ อ๋อบ่บ่ตายแท้ท่านลองมีลมดู มันจะเขาก็ถึงหรอก เพราะฉะนั้นให้เน้นนะโดยเฉพาะโดยเฉพาะยิ่งยิ่งนี่วันระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ที่มา โปรดปรานในฐานะพ่อแม่มารัก <coughs> มาช่วยเหลือออกตนญาติโยมให้ หัวใจสว่างในสถานที่ นี่ จึงได้มาจากนั่นเท่าคุณธรรมเจดีย์วัดโพธิสมภร ท่านอาจารย์ศรีอยู่ที่ในนามจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามเออร้อยเอ็ดไม่มีพระกรรมฐานเอาส่งไทยท่านอาจารย์ศรีไป นี่แหละมันจึงได้มา ตุดงมาตุดงมาเขามา วัดบักกุงมันตัว แต่ก่อนเป็นป่าน้อยๆนี่ นี่โบสถ์ญี่ปุ่นเหรอโบสถ์ห่างญี่ปุ่นตัว เขามากเรื่องงัวเรื่องข้วยเขามากก็ได้หรอก มีแต่อย่างไรค้นออกไปมันตัวเซ็กซิสคืออย่าง เมื่อครบรอบวันพ่อแม่ละสังขารไปแล้วพวกเราก็ได้มารวมกันแสดงออกออกซึ่งความสามัคคีกันเนี่ย สามัคคีนังตะโปสุขโข อย่างวันอุโบสถสามัคคีทางฝ่ายปกครองก็ไม่ให้ทำแต่พวกเราก็ทำกันอยู่วันนั้นก็ตั้ง สองร้อยสามสิบกว่า รูปนั่นพระสงฆ์ นั่นนี่ก็ ยังไม่คำนวณว่าเท่าไหร่ <coughs> ไม่ได้คำนวณถึงว่ามีกี่รูปกี่รูปนะ กี่วัดกี่วัด <coughs> เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ก็ถือว่า ตามกำลังแล้วแต่ แต่ละท่านแต่ละรูปจะเห็นความสำคัญจุดนี้ ท่านรูปใดวัดใดมีความเห็นสำคัญว่าท่านสถานที่วันนี้เป็นวันสิริเป็นวันมงคลเป็นวันที่ระลึกถึง บุญกุศลวัฒนาบารมีที่พ่อแม่มา ให้พวกเราได้มี โอกาสได้เข้าถึงศีลถึงธรรมเห็นศีลเห็นธรรมได้เข้าพึ่งพาอาศัยร่มโพล่มชัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้าก็เพราะพ่อแม่ ถ้าเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ไม่มีขัดข้องหรอก <laughs> ถ้าเรื่องขัดข้องก็เรื่องของกิเลส เขาไม่ให้มาใครว่าเขาจับเขาตรวจโอ้ยมาแล้วหลายครั้งก็ไม่เห็นตรวจสักที <laughs> ตรวจไปเลยตรวจไปทำไม มาหาคุณงามความดีไม่ได้ไปทำสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายที่ไหนหนักอกหนักใจของใครนี่มีศรัทธามาแล้วไม่เดือดร้อนใคร เอาตนญาติโยมก็เสียสละมาเองข้าวน้ำโภชนะอาหารปานะอะไรก็มีเยอะแยะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนมาแล้วแต่ศรัทธามาก็มีมาอย่างนี้ ทำคุณงามความดีไม่เสียหายอะไร <laughs> ไม่ไม่มีอะไรจะขัดข้องแล้ว ไม่มีอะไรจะสงสัยทางด้านจิตใจแล้วนั่นเชื่อมั่นในคุณศีลคุณธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ตกไปทางที่ชั่วยึดเอาไว้ทำเอาไว้เถอะ อย่าไปเชื่อกิเลสตัณหาอาสวะ นะทำไม่ได้ทำไม่ได้มีแต่เรื่องกิเลสสิ่งที่ทำไม่ได้ นั่น ก็ยังไม่ทำ สิ่งที่ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นี่พระพุทธเจ้าสอนแล้วทำไมแต่ว่าทำไม่ได้ พยายามนั่นพยายามอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกันนี่ก็เกือบจะครึ่ง เข้าพรรษาเกือบจะเป็นเดือนไปแล้ว อีกโอโบอุโบสถนาคก็เป็นเดือนแล้วแป๊บเดียวอุโบสถนาคก็เป็นเดือนแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หมดไปหมดไปวันเวลาหมดไปหมดไปนี่คอยที่ไหนโควิดจะหมดวันไหนวันไหน ฮะ นี่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สายพันธุ์ใหม่สายโน้นสายนี้มาอยู่อย่างนั้น เอาไปเลยทำไปเลยเราสะดวกทางไหนก็ปฏิบัติลงไปเถอะ นั่นให้เชื่อมั่นจุดนี้แหละเชื่อมั่นในว่าบุญย่อมรักษาผู้ มีบุญไม่ให้ตกทุกข์ระยะ ให้ยึดถือคำนี้เอาไว้ในฐานะเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าเสียชีวิตไปแล้วไม่มีโอกาสมีแต่เสียอกเสียใจก็มีความทุกข์ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดถ้าผู้ยังไม่เน้นหนักภาคปฏิบัตินะ ถ้าผู้เน้นหนักภาคปฏิบัติไม่ต้องหวั่นไหวแล้วหมดแล้ว ไม่มีอีกแล้วภพชาติ หมดหรือไม่หมดรู้อยู่แก่ใจปัจจตังรู้จำเพาะตนพูดออกไปอาการของมรรคผลนิพพานเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เขาก็จะว่าพระบ้าอีกละ พระพุทธเจ้า ปฏิเสธไปแล้วบอกไว้แล้วว่าปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่น จิตอยู่ตรงไหนจิตเป็นยังไงรู้อยู่แก่ใจวันนี้ได้ทำจิตหรือยังดูจิตหรือยังก็รู้อยู่แก่ใจ ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็รู้อยู่แก่ใจนั่นแหละให้ตรวจสอบตนเอง ว่าวันเวลาหมดไปหมดไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่ โดยเฉพาะ วันพรุ่งนี้เป็นวัน ถวายภัตตาหารวันนี้ก็ทำพิธีต่างๆก็ได้มารวมกันไปทุกสิ่งทุกประการโดยเฉพาะทำช่วงนี้แหละ ยังไม่ค่ำยังไม่มืดนี่ก็สบายดีเพราะดวงอาทิตย์มีอยู่แล้วทำไว้ มีพิธีประชุมอะไรอะไรก็นั่นแหละมีดวงอาทิตย์สำหรับเป็นธรรมชาติเด้ ค่ำกลางคืนมาก็เข้าสมาธิภาวนาที่ปฏิบัติธรรมะอันละเอียดเข้าไป ดวงสว่างมีอะไรปรึกษาหารือประชุมกิจกรรมต่างๆทางโลกทางทำอะไรก็ได้ก็ทำได้ยังมีดวงอาทิตย์ พระพุทธเจ้าปันไว้แล้วธรรมชาติมีกลางวันมีกลางคืนนั่น กลางวันทำอะไรทำได้ทุกอย่าง นี่กลางคืนก็ทำอะไรปฏิบัติธรรม ดูลม นั่น ฮะ ไม่ได้ได้ตะเกียงไม่ได้ไฟฟ้าหรอก ไม่ได้แสงสว่างแค่ไหนหรอก นั่งดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกนั่นเห็นไหมง่ายไหม ไม่ชอบยุ่งยังง่ายๆไม่ชอบดู ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละ สัตหะมาก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ประกอบพิธีการงานแล้วครั้งนี้เป็นบุญกุศลบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมาแล้วก็ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด อืม ไม่เห็นใดว่าล่ะ
บ่ค่ะ เพิ่นบ่ทันเสียบ่